อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาหา ซ่อมนาฬิกาเรือนนี้ให้มันใช้งานได้ นาฬิกาเรือนนี้มันก็ทรงมันสวยดี ลุงตุ้ยก็ชอบอยู่เนาะ แต่รู้สึกว่า มันจะไม่เดิน รู้สึกว่าเข็ม เข็มมันไม่เดิน เพื่อนๆเห็นไหม เข็มมันนิ่งเลย รู้สึกว่าแต่เข็มวินาทีมันยังกระดิกกระดิก เนี่ยมันแสดงว่าอาการของแบตเตอรี่ถ่านที่อยู่ในเครื่องนี้มันหมด นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะจะพาทำดูเนาะ จะแนะนำสอนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ ให้เข้าใจนิดนึง แต่คนที่รู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็สอนกันแนะนำกัน ให้เราเรียนรู้ไปด้วยกัน เผื่อที่เราจะทำเองได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินให้กับ ช่าง คือมันทำได้อะราคาก็จะไม่แพง เดี๋ยวลุงตุ้ยจะจะบอกนิดนึงนะ เดี๋ยวลุงตุ้ยอธิบายให้ฟัง เมื่อเรารู้แล้วว่าถ่านเรือนเนี้ย มันน่าจะอ่อนหรือหมด เราลองหมุนดึงเม็ดมะยมครั้งหนึ่งเห็นนะ แล้วเราก็ลองหมุนดูเนี่ยเข็มนาฬิกามัน มันเดินตรงอยู่นะ มันปรับได้ มันอะไรต่ออะไรได้ นั่นมันบ่งบอกว่า ไม่มีปัญหาอย่างอื่นนอกจากแบตเตอรี่อย่างเดียว แบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่อง เพื่อนๆเห็นไหม เข็มมันยัง เข็มวินาทีมันยัง มันยังตึกๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ทำแล้วมันจะออกมาแบบไหน นะ เพื่อนๆ รอดูนะ ดูพร้อมกัน เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะพี่เพื่อนๆ เราไม่ได้มีใคร ที่จะแบบ เก่งหรืออะไรแบบเนี้ย เราคือหมายถึงว่าเราเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะลุงตุ้ยก็ ก็ศึกษาเอาเรียนเอา เรียนรู้ทำเองส่วนมาก ส่วนมากลุงตุ้ยจะทำเองซะมากกว่า เพราะว่าดูแล้วไม่น่ายาก อ่า ฝารุ่นนี้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นแบบ มันไม่ใช่เป็นแบบเกลียว มันเป็นแบบ เปิดงัดออก นะ เพราะฉะนั้นเราดูแล้วมันน่าจะใช้เหล็กบางๆ หรือมีดคัตเตอร์ เออ ใส่แล้วก็แงะขึ้นไป อ่า แบบนี้ นะ อ่า เพื่อนเพื่อนๆก็ต้องระวังมือนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันชิ้นงานมันเล็ก เพื่อนๆก็เอา ปลายเอาแหลมทางแหลมอะ ลงเข้าไปในร่องแล้วค่อยๆกด เพื่อนๆต้องระวังมือ มือด้วยเนาะ เดี๋ยวมันพังพลาดไปมันจะบาด แต่ลุงตุ้ยไม่ถนัด อืม ไม่ถนัด คัตเตอร์ เพราะมันเล็ก <laughs> เขาขอเป็น เป็น เป็นมีดปอกผลไม้ดีกว่า มันแข็งแรงมันกระทัดมือดี ก็ใส่เข้าไป แล้วมันก็ใส่กดเข้าไปนิดนึง พอกดเข้าไปรู้ว่ามันรู้สึกมันเข้านึงก็บิด เอามือเนี่ยบิด อ่า เห็นนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงมันเปิดไหม ออกแล้ว อ่า แล้วเพื่อนๆก็เปิดมันออก นี่ เห็นนะ เพื่อนๆ เห็นนะ ต่อไปเพื่อนๆก็ต้อง ไปเอาไอ้ ไอ้ขาวๆเนี่ย ที่ครอบเครื่องขาวๆเนี่ยออกก่อน เพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะใส่ถ่าน เพื่อนๆต้องค่อยๆอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันหัก อ่าค่อยๆดึงมันขึ้นอ่านี่เห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหมเพื่อนๆแล้วเราก็มาดูที่ฐานฐานเนี่ยมันจะมันจะมีตัวล็อกเอาไว้อยู่ตรงปลายๆทั้งสองข้างแต่มีข้างนึงข้างหนึ่งข้างเนี้ย คือมันต้องมันโยกได้เพื่อนๆต้องค่อยๆค่อยๆค่อยโยกมันออกนะอย่าโยกแรงถ้าโยกแรงนะ เดี๋ยวมันจะเป็นง้างออกไปเลยมันจะทำให้เสียนั้นแงะนิดนึงดัน ดันเข้าหาตัวนิดนึงแล้วเพื่อที่จะ เอาปลายแหลมเนี่ยเข้าไปแงะถ่านตัวนั้นนะขึ้นมาอ่าเห็นนะ ไม่ยากเพื่อนๆเอาครีมเล็กๆเนี่ยออกมาละเห็นนะ ที่สำคัญเพื่อนๆที่สำคัญนะเพื่อนๆเพื่อนๆต้องดูต้องดูขนาด เราไม่รู้หรอกว่าถ่าน แบตเตอรี่ก้อนนี้มันไซส์ไหนขนาดไหนถ้าเราไม่ดู เราไม่ดูที่ที่ตัวเลขที่มันระบุไม่ใช่ว่าเห็นถ่านใกล้เคียงหรือหรือเท่าๆกันด้วยสายตาวัดไม่ได้นะเพื่อนๆต้องดูหมายเลขเห็นไหม ถ้าดูดีๆถ้ามองไม่เห็นก็ต้องอาจจะต้องใช้ ใช้แว่นสายตานิดหนึ่งมันจะเขียนระบุว่า แอล อาร์ หก สอง หก พี่น้องเพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมตัวเลขนี่แหละมันบ่งบอกไซส์ขนาดของถ่านก้อนนี้เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วเมื่อเรารู้แล้ว แอล อาร์ หกสองหก เราก็ไปหาถ่านที่ไซส์นี้มาแทนอ่า ต่อไปเพื่อนๆเราวางเอาไว้ก่อนนะ อันนี้ลุงตุ้ยก็ ซื้อมาอยู่แล้วลุงตุ้ยมีหลายไซส์มาก หลายไซส์หลายขนาดอ่าลุงตุ้ยได้เบอร์ที่ส่วนมากนะเพื่อนๆเดี๋ยวบอกก่อนนิดนึง ถ่านเบอร์เนี้ย ถ่านเบอร์ แอล อาร์ หกสองหก เนี่ย มันจะใช้กับอุปกรณ์นาฬิกาหรือเครื่องเล่นเกมหรืออะไรอีกเยอะแยะเลยมันจะใช้ประมาณใกล้ๆใกล้เคียงกันคือเบอร์เนี้ย จะใช้มากที่สุด แอล อาร์ หกสองหก อันนี้ลุงตุ้ยก็จะซื้อมาเยอะหน่อยวันนี้ จริงๆแล้วแผงเนี่ยมันจะต่อกันยาวประมาณ ประมาณสิบ ประมาณสิบก้อน นะแผงหนึ่งประมาณสิบก้อนแล้วตอนนี้ลุงตุ้ยตัดให้มันขาดออกเพื่อที่มันเล็กๆสั้นๆเพื่อจะใส่เข้าไปในที่เก็บได้วันนี้ลุงตุ้ยก็เลย เอามาให้ดูแต่บางบางบริษัทอาจจะ ไม่ใช่สีนี้ มันไม่สำคัญที่จะเป็นสีอะไรแต่ว่าให้ดูเบอร์เบอร์ที่เราต้องการ แต่ถ่านแบตเตอรี่ก้อนนี้มันมันใช้ได้สามอย่างก็มี เอ จี สี่ ก็ใช้ได้ ถ่านเนี้ยนะขนาดเนี้ยไซส์เนี้ยแล้วก็ แอล อาร์ หกสองหก ก็ใช้ได้กับนาฬิกาก็ได้แล้วก็ สามเจ็ดเจ็ด เอ นี่ก็คือ ก็ได้แล้วแต่เบอร์ที่เขาระบุไว้ในตัวอุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนแต่วันนี้ลุงตุ้ยจะมาใส่เบอร์ แอล อาร์ หกสองหก เพราะว่ามันตรงกับถ่านนาฬิการุ่นนี้เนาะเราก็บิดเลยอ่ะเพื่อนๆเราก็บิด บิดอ่า บิดออก พอเราแกะออกเราต้องระวังนิดนึงมันจะ กระเด็นเพราะมันเล็ก เห็นนะอ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ่านี่เห็นไหมลุงตุ้ยก็ได้มาแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆวางลงไป วางลงไปในตำแหน่งที่ที่เราเอาออกมาเมื่อกี้แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเน้น แล้วค่อยๆกดเข้าไปกดแบบเฉียงๆดันเข้าไปพอดันเข้าไปปุ๊บมันจะดังแก๊กอ่าเพื่อนๆได้ยินไหมมันดังแก๊กนะคือมันลงไปแล้ว อ่าลองขยับดูอ่าแน่นแล้วเพื่อนๆก็เอาลัง ลังเครื่องเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมแต่เพื่อนๆต้องสังเกตนะเพราะว่านาฬิกาเนี่ยมันจะมี แกนของ เม็ดมะยมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นขีดมันเนี่ยเนี่ยแกนมันอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราวางไปมั่วๆหรือไม่ได้ดูไม่สังเกตมันจะวางแล้วมันจะไม่ลง อ่ามันจะไม่สนิทมันจะกระเดิดเพราะฉะนั้นเขาทำรางมาตรงนี้เนี่ยที่เห็นว่างๆเนี่ยเอาไว้ให้ตรงเพื่อนๆก็ใส่ไปให้มันตรงกับ กับรางที่มันปรากฏอยู่อ่าแล้วมันก็จะลงไปได้แบบ แบบพอดีเลยอ่าเพื่อนๆดูนะเราค่อยๆขยับให้ดีแล้วให้ตรง เราต้องค่อยๆขยับเพราะว่า เพราะว่าไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย มันต้องกดลงให้สนิทมันถึงจะจะแน่นอ่าเห็นนะเพื่อนพอเรากดลงไปแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมว่า มันมันแน่นพอดีมันจะไม่ขยับเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูกันอ่าเราเรามาดูกันนะว่า ไอ้ถ่านก้อนนี้หลังจากที่เราใส่ไปแล้วมันจะเดินไหมอ่าตอนนี้ลุงตุ้ยยังไม่ได้กดเม็ดมะยมเข้าไป ถ้าเรากดเม็ดมะยมเข้าไปปุ๊บ เข็ม วินาทีที่มันไม่เดินเนี่ยดูดิมันจะเดินมาเรามาดูพร้อมกันเนาะ อ่าได้ยินเสียงกดไม้แป๊บอ้าวเดินแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมนี่คือการทำงานปกติของเครื่องนี้แล้วเนาะสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น เราก็ตั้งค่าตั้งเวลาของมัน เวลาตอนนี้ตอนที่ลุงตุ้ยทำอยู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณไม่ใช่ประมาณเดเวลา สิบสามนาฬิกา อ่าสิบสามนาฬิกากับอีก สามสิบแปด สามสิบแปด ประมาณนี้ อ่าสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดก็อยู่ประมาณนี้สามสิบแปด นี่ แล้วก็กดเข้าไปเพื่อนๆดูนะตอนนี้เรายังไม่กดใช่ไหมเราตั้งเสร็จเข็มมันยังไม่เดินเข็มวินาทีเนี่ยสีแดงๆหัวขาวๆอย่างเงี้ย พอเรากดเข้าไปปุ๊บ อ้าว อ้าวเพื่อนๆเห็นไหมเดินแล้วยากไหมเพื่อนๆเห็นไหม บอกแล้วว่ามันไม่ยากถ้าเราสนใจที่อยากจะทำอยากจะศึกษาคราวนี้ลุงตุ้ยรู้ บ้างเล็กๆน้อยๆลุงตุ้ยก็มาแนะนำมาบอกกัน มาสอนกันเพื่อเพื่อนๆจะได้ทำเป็น ซื้อมาทำเองราคาก็ไม่แพง ลุงตุ้ยซื้อมายี่สิบบาท ตกก้อนละสองบาทนะถ้าเราไปเปลี่ยนตามร้านทั่วๆไปมันก็น่าจะราคาสูงกว่านี้แล้วเพื่อนๆก็ปิดถึงขั้นตอนปิดฝาเพื่อนๆก็ดูให้ดีว่า ดูให้รอบเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเห็นเว้าตรงนี้ไหมตรงเนี้ย ให้ใส่ไปตรงที่ เม็ดมะยมมันจะมันจะ ลงไปร่องพอดีตรงที่มันอยู่ตรงก้านเม็ดมะยมตรงนี้เห็นป่ะแกนมันเนี่ยก็วางให้ตรงอ่าวางให้ตรง ปึ๊บอ่านี่วางให้ตรงแล้วเพื่อนๆก็ กดมันเข้าไป กดให้สุดแรงเกิดอืมกดให้สุดแรงเกิด อืม อืม อืมอ้าวเห็นไหม อืม อืมกดให้สุดแรงเกิดเลย อ่า เห็นไหมเพื่อนๆปึ๊บอ่าแล้วเพื่อนๆมาดู อ่านี่ เห็นไหม อ้าวกลับหัวนี่เพื่อนๆเห็นไหม สวยเดินได้ใช้ได้ปกติ อ่าเดิน เนี่ย นี่เข็มวินาทีเดิน อ่าก็จะเป็นอันใช้ได้สมบูรณ์แบบ อ่าสวยไหมนี่ลุงตุ้ยจะใส่ให้ดู โอ้โหสำหรับคนชอบนะ ถ้าคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ลุงตุ้ยชอบ ชอบแบบแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยมันมองง่าย ลุงตุ้ยก็อายุเยอะแล้ว <laughs> แต่ไปใช้เล็กๆมันก็ยังไงอยู่อ่าอย่างเงี้ยมันจะใส่สบายนะ เพื่อนๆดูนะ อ้าวนี่เราก็เสร็จแล้ว เห็นไหม เพื่อนเราก็มีนาฬิกาใส่ได้ สวยราคาถูก ทำเองภูมิใจนะเราก็ภูมิใจของเรา ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็กดไลค์กดแชร์กดกด ซับสไครบ์ ให้ลุงตุ้ยพาทำด้วยเนาะเพื่อที่มีคลิปใหม่ๆลุงตุ้ยก็จะมา สาธิตให้ดูนะ ถูกผิด มากน้อยเพียงไรถ้าลุงตุ้ยทำไม่ถูกหรือผิดหลักการ ที่ช่างผู้รู้มากกว่าลุงตุ้ยก็ขออภัยด้วยนะอันนี้ลุงตุ้ยก็หาทำแบบ บ้านๆแบบชาวบ้านชาวบ้านเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะทำใช้เองภาคภูมิใจ และแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการรู้หลักการเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทำใช้เองได้ เห็นนะเราก็มีนาฬิกาที่สวยเดินใช้ได้เป็นปกติ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ ลุงตุ้ยก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพร เพื่อนๆทุกคนให้มี ความสุขมีความรู้ศึกษาความรู้ไปด้วยกันกับลุงตุ้ย ด้วยก็ขอสวัสดีนะครับ โอเค